คุณหมอครับผมทำบอลลูนกับขดลวดมาแล้วหกเดือนมันมีรอยช้ำขึ้นมาตามตัวมันเกิดอะไรขึ้นครับโอ
โอ้คุณสุเมธคำถามดี้มาก
คำถามดีใช่ใช่
อืมก็รอยฟกช้ำตามตัวส่วนใหญ่เพราะว่าเวลาเราทำบอลลูนขยายหลอดเลือดแล้วอ่ะแล้วเรามักจะใส่
อืม
stent หรือขดลวดชุบยาอย่างดีนะพอใส่ขดลวดชุบยาอย่างดีอ่ะมันเป็นสิ่งแปลกปลอม มันเกิดอาการขดลวดมันตันเฉียบพลันได้ง่ายเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณหมอจะให้กินยาต้านเกล็ดเลือดสองตัวเนี่ย
อืม
บางคนกินเดือนเดียวบางคนกินสามเดือนบางคนกินหกเดือนบางคนกินหนึ่งปีเพราะฉะนั้นช่วงที่กินสองสองตัวเนี่ยมันจะเกิดรอยฟกช้ำง่ายมากๆเลยครับเพราะว่ามันเท่ากับกินยาต้านเกล็ดเลือดตั้งสองตัวเกล็ดเลือดมันเป็นตัวที่บางทีเรามีเลือดออกเล็กๆน้อยๆเนี่ยเกล็ดเลือดมันไปประสานให้ไงแต่ตัวนี้มันกินยาต้านตั้งสองตัวเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมีรอยช้ำได้ง่ายพอผ่านไปปีหนึ่งโดยส่วนใหญ่ก็จะกินเหลือตัวเดียวพอกินเหลือตัวหนึ่งเนี่ยก็จะฟกช้ำยากขึ้นเยอะละแต่ส่วนใหญ่จะกินกินค้างไว้หนึ่งตัวนะครับเป็นอย่างน้อย
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อืม อืมก็จะดีขึ้นเนาะ อ๋อโอเคก็ไม่ต้องกังวลนะคะก็เป็นจากยาเนาะเดี๋ยวก็ดีขึ้น